กับทีนี้าะเฮ้ยเอาเอ้ายเขาซ้ายเข้าซ้ายดิแบนสายตูตรงนี้เลยครับว่าใครจะออกได้จัดแงดจงตูนัสตินจัดแจงนัสตินแบนซ้ยายดูเข้าซ้าย

tụi nó ti tụi nó ti tím hết ti tím mắt ti không thèm thao quá không thao tác đi